และในวันนี้นะครับผมอยู่กับ DEEPAL L07 นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากๆสำหรับ segment ของรถ EV นะครับในขณะที่เปิดตัวมายังไม่ได้ทำการตลาดอย่างจริงจังปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนมากมายเลยครับอย่างบนถนนเนี่ยครับเราจะเห็นฉางอัน Deepal S07 เนี่ยครับวิ่งอยู่เต็มถนนเลย ซึ่งอันนี้สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในการที่เปิดตัวโดยที่ยังไม่ต้องออกแรงทำการตลาดเยอะ แต่ประชาชนแล้วผู้ใช้รถเนี่ยให้ความสนใจรถมากๆเลยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมอย่างละเอียดเลยกับ DEEPAL L07 ซิว่าตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรและความสวยงามของมันเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไง แล้วดีไซน์ที่ออกมาเป็น minimalist เนี่ยมันเท่ยังไงโอเคมาทางนี้ครับมาดูรอบคันกันเลยดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับ ครั้งแรกที่ผมมองเห็นรถตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่ารถตัวนี้เป็นรถที่มีเส้นสายน้อยมากๆเลย แต่มีความสวยงามและลงตัว แล้วก็เท่แล้วนี่ครับมาดูข้างๆกันครับ จากข้างหน้านะกันชนหน้าดูแล้วมันมีความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของมันมากๆเลย ดูมินิมอลแต่มีความดุความเท่แล้วก็หล่อไปด้วย แล้วก็ข้างๆรถนะครับ ข้างๆรถเนี่ยไม่ค่อยมีเส้นที่เยอะมาก ไม่มี detail อะไรมากมาย แต่มีความเท่มากๆสำหรับล้อแม็กที่ได้มากับตัว Deepal L07 ตัวนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 19 ครับ ขนาดยาง 245 45 ขอบ 19 อันนี้เป็นสเปคที่ perfect มากๆเลย ถ้าเป็นสไตล์วัยรุ่นเขาจะเรียกว่ายางหนานะครับ อันนี้เท่มากๆเลย นอกจากตัวหน้ารถแล้วที่มีความเป็นสปอร์ตในส่วนของกันชนหน้าแล้วตัวหน้ารถแล้ว ข้างๆ เส้นสายค่อนข้างเรียบ แต่มีความลงตัวแล้วก็เท่แล้วเนี่ยที่สำคัญเลยคือท้ายรถครับ ช่วงท้ายนะครับมีเอกลักษณ์มากๆเลย ดูมีความทันสมัย แล้วก็ดูมีความเป็นอวกาศ แล้วก็ล้ำยุคด้วยนะครับ จากการออกแบบเป็น 2 ชั้นตรงนี้นะครับ เป็นช่องลมแล้วก็เป็นสปอยเลอร์ไปในตัวด้วยนะครับ พร้อมกับโลโก้ฉางอันตรงนี้ ภายนอกนะครับจบแล้วครับ 100%นี้ผมให้เต็มร้อยเลยเท่มากๆครับ แล้วก็ดูมินิมอลเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ผมเคยเห็นจากรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยในฉางอัน L07 เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันนี่เลยครับ และนี่ก็คือ Deepal L07 นะครับ นี่เป็น keyless ของเขาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเพชร แต่ว่าก็ค่อนข้างแบบเท่มากๆเลยครับ เจ๋งดีครับ จะบอกว่าพอขึ้นมาอยู่บนรถแล้ว รู้สึกแบบไม่ผิดหวังเลยครับ เข้ามามีความมินิมอล มันไม่ได้เรียบมากจนเกินไปจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยนะครับ มันยังมีดีไซน์มี material ที่ดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบต อันนี้มีกำลังถึง 40 วัตต์นะครับ แรงมากๆเลย แล้วก็ช่องแอร์ซ่อนไว้นะครับ ดูไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ อยู่ที่จอ 14.6 นิ้วนะครับ ตรงนี้แถมมี Alcantara ซ่อนอยู่ด้วย ดีไซน์ข้างในสวยมากๆครับ ไม่เยอะจนไม่เยอะไปนะครับ แล้วก็มีความทันสมัย ดีไซน์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ดูลงตัวดีที่สำคัญครับ อีกจุดเด่นของรถคันนี้เลยคือเรื่องเครื่องเสียงครับ ใช้ระบบ ลำโพงและเครื่องเสียงทั้งหมดของ Sony นะครับ ซึ่ง Sony เนี่ยระบบบูมบูมเขาเจ๋งมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองฟังตอนที่เรา test drive กัน ในตัวรถนะครับก็จริงๆจริงๆแล้วทุกอย่างสามารถควบคุมได้จากจอ 14.6 นิ้วนี้ สามารถตั้งทุกๆอย่างที่เราเห็น หรือทุกอย่างที่ทำงานบนรถได้หมดทุกอย่างเลย สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ legroom ก็ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าพูดถึง overall แล้วภายนอกภายในผ่านในตัวของ Deepal เนี่ยมันก็จะมีตัว L07 แล้วก็ S07 ต่างกันตรงที่ L กับ S S เนี่ยจะเป็น SUV L นี่เป็นซีดานนะครับ แต่อยากให้ไปชมที่โชว์รูมครับ ลองดูตัวจริงครับ รับรองว่าต้องชอบและติดใจแน่เลย ตอนนี้สิ่งที่อยากทำมากที่สุดเลยคืออยาก test drive ครับผมว่าไป test drive กันดีกว่าครับ อยากลองแล้วครับ และ Deepal นะครับ L07 หรือ LO7 นะครับ บอกเลยว่า ขึ้นมาทดลองขับแล้วไม่ผิดหวังเลยครับ อย่างแรกที่จะต้องพูดถึงคือเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ ถ้าจะมี Dynamic Comparison ก็คือการเปรียบเทียบกันเนี่ย กับรถ EV ที่เราทดสอบมาหลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับ ตัว Deepal L07 เนี่ยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ค่อนข้างมีความเหนือชั้นมาก เนื่องจากว่ามีความเราอยู่ในโหมดการขับขี่ที่เรียกว่าโหมดสบายนะครับ เวลาเราผ่านพวก อุปสรรคที่บนพื้นถนนไม่ว่าจะเป็นฝาท่อเป็นหลุม